ถ่ายถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเนี่ย
ผมจะเอาไป ลง YouTube ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะ
ให้เต้นด้วยไหม
ฮะ
ให้เต้นด้วยไหม
ได้ครับผมชอบด้วยได้ได้ครับผมเต้นได้
ประประกอบกับไอ้เสียงเพลงเนี่ย
ฟังเสร็จแล้ว เป็นยูทูบไม่เอาดีกว่าไม่
จะไปลง YouTube และเพจครับผม มันเหลือมันมันเหลือสองก้อน
เทไปเลย
เออฮะ มันมันแหลก มันแหลก มันไม่น่ากิน
ของหนูเหรอ
ครับผม ไก่หรืออะไรสุดหรอ
โอ้เอาไก่หรือหมู
ไม่ไม่ผักเนาะ
หมูสี่สิบนะโอ้
ไม่ปะ ไม่ผักเนาะ
ลุงแถมเยอะๆนะเอาเยอะ
ฮะ
ได้ไหมเนี่ยไก่อ่ะ
ไก่ยังอยู่ผมมาทางนี้ก่อนพี่ผมไม่ได้ไปนู่นก่อนถ้าไปนู่นก่อนหมด เดี๋ยวมาทางนี้ให้ทางนี้กินไก่มา
มาละ มาละอยู่ไหม
ยังอยู่แอบไว้กลัวไม่ได้กิน อ่ะจริงนู่นในกระปุกผมนะ
อีกชามนึง
เอาบะหมี่
ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงแล้วข้าวเช้าเย็นเลยเหรอคะไม่เลี้ยงแล้วค่ะ
อาหารนี่ครับผม
ตังก็
ๆอ่ะ
เหมือนเดิมนะเราอะ
อันนี้แม่เหรอ นะ
หลานหลาน
ไม่เป็นไรเลี้ยงไม่เป็นไรมีเงิน
อืม ไม่เลี้ยงแล้วข้าวเช้าก็เลี้ยงแล้วนะเราอะ
คุณพี่เอาเส้นอะไรครับผม
ไม่ไม่เขาขายให้เรา
ยังไม่บอกเส้นผมเลย
พี่โบเอาเส้นอะไร เอามีเหลืองบะหมี่ก็คือมีเหลืองใช่ไหม
บะหมี่ครับผม ครับ
เขาขายให้เรานี่แหละ
เอาเอาเออหยิบ
อะไรนะ
ขายให้เรานี่แหละ
อะไร
ส่งครบนะ
เยอะดีเอาเอาเยอะเยอะ
เจ็ดร้อยใบก็เจ็ดหมื่นส่งครบ
เอาเยอะเยอะ
ที่เหลือยี่สิบบาทพิเศษเขาไง แล้วเราก็ให้พิเศษเขาสองพันขายหมดแล้วอ่ะ
มีอีก เยอะเยอะกว่านั้นก็ได้
เอาเท่าไหร่ดีร้อยหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าหมูยังเยอะอยู่
เอาอีก เอาเอาอีกเอาอีก
ไม่เอาเนาะ อะไรนะ
เอาบะหมี่
ครับผมแป๊บหนึ่งเอาให้คุณพี่ท่านนู้นก่อน
ผัดไปทานก็ผัดไปทานก็เคยขายนะ ขายเนี่ยขายดี แถมได้เงินเยอะ
เอาไก่กับหมูตุ๋นได้ปะ
ได้ครับผมแต่จะหกสิบครับสาวสวย
เท่าไหร่นะ
หกสิบบะหมี่สองก้อนครับผมได้ครับ
เอ้ยเอาก้อนเดียว
ฮะ ตอนเดียวพอฮะ
ของใครอ่ะ
ของคุณพี่ครับผม เอาขอสักท่าหนึ่งก่อนแล้ว
ไม่มา
เร็วที่
อืมอย่าเลย
อะไรดีครับคุณพี่
อ่ะเท่าไหร่
เป็นน่องครับผมสามสิบครับคุณพี่มีแต่น่องอย่างเดียวครับผม ครับผม
เออ บะหมี่เหลืองครับ
บะหมี่เหลืองเนาะแป๊บหนึ่งครับผมเลือกถ้วยหนึ่งครับคุณพี่
เท่าไหร่
หกสิบครับผมหมูไก่ครับผม
ขอมาละหน่อย เพิ่มหมูไก่นะ
ครับผม
ไม่เอาบะหมี่
บะหมี่ไม่เพิ่มไหม
ใช่
สักท่าหนึ่งก่อนเร็ว
ใส่ช้อนนะ
ช้อนอยู่ตรงกลางคุณพี่
เอาเอาบะหมี่อันไหนสามสิบบาทเอาแบบสามสิบบาท เอาแห้งนะเฮียนะ
ครับผม แห้งไก่เนาะบะหมี่ไก่
ไม่รู้เอาไก่ไก่มันได้น่องหรือได้
ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหมี่
ได้
ตีน
ขาวนะ
ได้น่องเลยครับผม
ได้น่องหรือตีน
ได้น่อง ตีนไม่มีครับคุณพี่มีแต่น่อง
ไม่อยากกินอะไรอยากกินแต่เส้น
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหมี่ขาวนะ
มีขาวครับผมมีขาวไก่
ครับ
ครับผมได้ครับคุณพี่
อยากกินแต่เส้นกับกากหมูไม่มีหรอ
ไม่มีครับ
พี่
บะหมี่เหลืองเนาะ
มีบะหมี่ไหม
มีครับ
บะหมี่แห้งมีไหม
มีครับผม
อ่ะไม่เอาถั่วนะ
ครับผม
อันนี้อะไรไก่อะไร
หมูครับผม
ไม่เอาเบื่อหมูละ เอาไก่ก็ได้น่องหนึ่ง
ครับผม
บะหมี่แห้งนะ
ครับผม
ให้เขาก่อนก็ได้เดี๋ยวทีหลัง
ครับผม
ไม่เอาตังค์เหรอ
เอาครับผม ที่มาทำทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อตังค์ครับ
นึกว่าแจกฟรี ขอมาละอีกหน่อยได้ปะ
ได้ครับ นี่ครับผม
เท่าไหร่
เออ ขอขอบคุณมากครับผม แป๊บนั้นพี่มีเอามีขาวก่อนมีขาวไก่
เดี๋ยวหนูเดินมาเอานะ
ครับผม ไก่เนาะลูกพี่เนาะครับผม
ตีมาด้วย ตีมือด้วยตีมาคุยเลย
สามสิบครับผม ครับผม ลูกพี่บะหมี่ใช่ไหม ครับผม ไม่รู้ของใครแห้งจำไม่ได้
ทักทายหนุ่มโสดทักทายสาวโสดนะครับ ทักทายหนุ่มหล่อทักทายสาวสวยครับ
เอาหมี่ขาว
ขอบคุณครับ
แล้วก็ทักทายหนุ่มสวยทักทายสาวหล่อด้วยเช่นกันครับ
มาละเนี่ยพี่
<laughs> เดี๋ยวยังไงชั่วโมงนี้เอาใจสายย่อสายตื้อกันก่อนครับ
ครับผม
อยู่กับผมดีเจเชลไข่เค็มครับ ดีเจที่หน้าตาไม่ดีแต่ลีลาไม่เคยแพ้ใครนะครับ ลีลาในการทำกับข้าวฮะ <laughs> ชักช้าอยู่ใหญ่โยกย้ายสิครับพี่น้องครับ เออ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 
เอาพิเศษไก่
พิเศษนะ
จ้ะ
ครับผม
เท่าไหร่พี่
ห้าสิบครับไก่ไก่ ขอบคุณครับผม คุณพี่เอาเส้นอะไรนะ บะหมี่แห้งเนาะโอ้เจอแล้ว ไม่ถั่วครับผม มาลาด้วยเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
อืม
พี่ อันนี้อะไร
อะไรนะ
อะไรมันคืออะไร
อ๋อตัวชาร์จตัวเปิดไฟไฟนี่ไงไฟเทค
แล้วไฟที่ใช้อะไฟแบตปะ
ไฟแบต
แปลงไฟปะ
เมื่อไม่ได้แปลง
ไม่ได้แปลง
<laughs>
เฮ้ย
นี่ก็ไม่ได้แปลงเขาจัดมาให้
ไม่ได้แปลงแล้วมันใช้แบตได้เหรอ
ได้พี่เอามาละไหม
อ้าว ทำยังไงวะ
แป๊บหนึ่งคุณพี่อีกถ้วยหนึ่งเนาะ
มันชาร์จแบตได้ด้วยเหรอ
เอาไม่เป็นไร
ครับผมคุณพี่เอาเส้นอะไรนะ
บะหมี่บะหมี่บะหมี่
เฮ้ย
บะหมี่เนาะ
บะหมี่
ครับผม
มาม่ามาม่าที่มันแหลกๆแล้วลวกใส่ให้หน่อยนะ
แปลกว่ะ
ได้ครับผม
เอาชิ้นสอง
ครับ ดำได้เนาะ
อืม
ซีอิ๊วดำ
ได้หมดยกเว้นถั่ว
ดูเป็นถั่วครับผม
กี่บาทพี่ เท่าไหร่คะ
สามสิบครับไก่
ไก่สามสิบเราเตรียมจ่าย
งดงดหมู
นะ
หมูกินหมูไม่ได้ไง
ได้ไม่ได้ยินพี่หมูสี่สิบครับผม
อ้าวหนูบอกว่าไม่บอกว่ากินหมูไม่ได้
อ๋อกินหมูไม่ได้
ไม่เอาหมูเอาไก่นี่แหละ
เอาไก่นะ
อ่าใช่
สามสิบบาทนี่แหละ
ครับ
กินมันอิ่มแล้วล่ะ
สามร้อยอ่านี่
สามหมื่น
โอ้ยกลางวันแดดเผา นั่งอยู่ในร่มหน้าดำหมด
ขอบคุณครับผม อืม
ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผม ของคุณพี่เอาเส้นบะหมี่เนาะบอกนี้ไปด้วยได้ได้คุณพี่
รวมมันนี่ด้วย
ฮะ
ฟรีรวมมันนี่ฟรีนะ
รวมอะไรเอ่ย
ก็เนี่ยให้ฟรีป่ะ
อ๋อฟรี อันนี้ไม่คิด
ไม่เอา แถมเขาใจดี
เพราะว่ามันแหลกแล้ว
ก็ก็เป็นเศรษฐีแล้ว
อืม ไม่ใช่ลูกค้าผู้เป็นเศรษฐี
ก๋วยเตี๋ยวเศรษฐี
เออเศรษฐีก็ชอบทานกันคุณพี่อืม
เข้าใจเยอะนะ
เออเราก็เป็นเศรษฐี
เออ เศรษฐีก็ชอบทานกัน
เอาลืมช้อน คนขายก็เป็นเศรษฐี
เศรษฐี
เราก็เป็นเศรษฐี
เศรษฐีทีหลัง
คนกินเป็นยาจก
เศรษฐี
บ้าคนกินเป็นยาจกคนขายเป็นเศรษฐี
เศรษฐี เศรษฐีทีหลัง ลูกค้าให้ลูกค้าเป็นเศรษฐีก่อนครับผม
ไปไกลนะเนี่ยไปนครไลนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
มาลาด้วยเนาะ
มาละด้วย
ทำไมไม่ไปดำเนินเลยพี่
กินได้มาละน่ะ
ฮะ
ไปดำเนินลูก
มันไม่ได้ไป
ของอร่อยต้องไปให้ทั่วถึง
โอ้ไปไม่ถึง
ไกลนะ
ไกล
ไกลไป
ทุกทีเห็นไปอะไรนะเอออัมพวา
ใช่อัมพวาเสาร์อาทิตย์ครับผม
อืม จะเห็นอยู่นั่นแหละ
ครับไปตั้งที่นั่น คุณพี่ไก่เนาะ ครับผม มันมีเจ้าหนึ่งเขาไม่มาไงเนี่ยวันนี้
เจ้าไหน
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
อ๋อยายคนนั้นน่ะเหรอ
ครับ
ไม่มา
ไม่มา
ไม่อร่อย
หืม ไม่อร่อยได้ไงเขาจะขายดีขนาดนั้น ต้องอร่อยสิ
ไม่เอาอ่ะไม่อร่อย น้ำคลุกคลิก
อืมได้ได้
เอาเลย พอแล้ว
ครับผม ติดตามกันได้ทางเพจและ YouTube นะครับสวัสดีครับผม